สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT tarot 69 นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น random กัน มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ชีวิตของคุณในตอนนี้คะ เราจะมาดูสถานการณ์โดยรวม ชีวิตของคุณในตอนนี้ ว่าคุณจะเจอกับเรื่องใด อะไรแบบไหนด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ8ถ้วย8เหรียญ ทำไมมืดมิดมืดมนอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าอยู่ในช่วง อารมณ์ประมาณไหน ความรู้สึกประมาณไหน 9ไม้เท้า เครียดกังวล คิดกังวลอะไรอยู่เอ่ย 3ไม้ กำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่าง Hermit อยู่ในช่วงเก็บตัว อาจจะเพิ่งเดินออกจากสถานการณ์บางอย่างหรือ รอสถานการณ์อะไรอยู่ก็เป็นได้นะคะ โอ้ 10ไม้เท้า เนี่ย คุณอาจจะเพิ่ง เดินออกมาจากสถานการณ์ที่ หนักหน่วง เหนื่อย ที่ผ่านมาคุณก็เลยเก็บตัวอยู่ตอนนี้ อยู่ในช่วงเก็บตัว คุณคิด อ๋อ 5เหรียญ ที่ผ่านมาคุณ อาจจะ ป่วย ไม่สบาย เพิ่งจะ ผ่านสถานการณ์ที่ หรือว่าอาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงพักฟื้น พักผ่อน เก็บตัว จากบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนื่อยหนัก อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์หน้าที่การงานการเงินที่มันขาดแคลน The Wheel of Fortune ขออภัยนะคะ ข้างหลังเขา ทำอะไรกันไม่รู้ The Wheel of Fortune โชคชะตา โอ้ Chariot ราศีกรกฎ หนึ่งไม้เท้า สี่ถ้วย สี่เหรียญ อ๋อ ขออภัยค่ะ อัศวินไม้เท้า เหมือนคุณกำลังจะรอสถานการณ์เริ่มต้น งานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ หรือการเดินทาง ความมั่นคง อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ผ่านมาเหนื่อยหนัก ชีวิตคุณจะดีขึ้นไหมคะ หลังจากนี้เดี๋ยวมาดู เช็คพลังงานไว้เท่านี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรบ้าง ขอไพ่บอกที อ๋อ The Empress อ๋อ แน่นอนว่าต่อไปนี้คุณจะอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา จะได้มาในไม่ช้านะคะ ใกล้จะก้าวเข้าสู่ช่วงอุดมสมบูรณ์แล้วหลังจากที่ผ่านสถานการณ์ที่หนักหน่วงขาดแคลน หรือมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม หลังจากนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะก้าวเข้าสู่ช่วงอุดมสมบูรณ์เป็น The Empress แล้วนะคะ แล้วก็ The Teacher การเรียนรู้ การเรียนรู้ ครู 8 ดาบ เรียนรู้กับสถานการณ์ใหม่ ชีวิตใหม่ เริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ อุ๊ย 3 ดาบ เกี่ยวกับ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งแล้วกัน 3 ดาบมา โอเค เหมือนที่ผ่านมาถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหมือนคุณจะ อยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะ ลำบาก จะเหนื่อย มีแต่อุปสรรคปัญหาเยอะ และต้องมีการรอคอย มี ความห่างไกล มีความไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน สิ่งนั้นจะจบลงแล้วนะคะ ในไม่ช้านี้นะคะ คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ผ่านมา นี่ อันนี้น่าจะเป็น ที่ผ่านมาเหมือนเป็นบทเรียน คุณ กำลังจะก้าวผ่านบทเรียน ของความรักความสัมพันธ์ ก้าวออกจากความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic ที่มัน เรียกว่าไง มันไม่เข้าใจที่มันมีแต่ความไม่เข้าใจที่มัน ขาดแคลนที่มันต้อง ทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆนานานะคะ ที่มัน ไม่มีความสุข คุณจะกำลังจะก้าวผ่านออกมาแล้วนะคะ จากสถานการณ์นั้น หรือเป็นตอนนี้ก็ได้ และคุณก็ได้บทเรียน และคุณก็กำลังจะเติบโตทาง จิตวิญญาณด้วยนะคะ เราจะ มาให้คำแนะนำด้วยไพ่สำหรับนี้นะคะ ไพ่มีอะไรจะแนะนำ ขอ4ใบ อ๋อ ความคิดสร้างสรรค์ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะมี ความคิดที่ก้าวหน้า สร้างสรรค์ บ้าน คุณจะเจอกับบ้านของคุณ ก้าวกระโดด คุณจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด กำลังจะก้าวผ่านสถานการณ์ ที่ยากลำบาก ช่วงนี้ก็เขา <laughs> อยู่ในช่วง Black Sun สุริยุปราคาอยู่ กำลังจะก้าวข้ามผ่าน ช่วงสุริยุปราคา นะคะ ไพ่บอกว่าอดทนอีกนิดนึง คุณกำลังจะ ข้ามผ่านช่วงเวลาที่ลำบากนี้ไปแล้วนะ และทุกอย่างจะได้ถูก ซ่อมแซมแก้ไข เข้าสู่ สภาวะที่อุดมสมบูรณ์ อยากเปิดอีกอะ เอาอีก5ใบสิ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตไหม ต่อไปจะดีขึ้นกว่านี้มีอะไรบ้าง จะได้อะไรบ้างจากสถานการณ์นี้ อ๋อ จุดประกาย ปรับสมดุล ได้มอง ทุกอย่างชัดเจนขึ้น เจิดจรัส หนึ่งถ้วย ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วย คุณจะได้อะไรจาก การก้าวข้ามผ่าน ประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือความ ขาดแคลนที่ผ่านมานะคะ ไพ่บอกว่า คุณ จะเติบโตมากขึ้น จะได้ปรับสมดุลตัวเอง จะได้เห็น ทุกอย่างกว้างขึ้น จะได้มองทุกอย่างชัดเจนขึ้น แล้วก็จะได้เปล่งประกาย แล้วก็จะได้พบความรักที่ถ้าใครที่เพิ่งออกมาจากเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะที่ผ่านมา ต่อไปนี้คุณก็จะได้เจอกับรักแท้ความรักที่บริสุทธิ์ โอเค ไพ่ก็ บอกประมาณนี้นะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดเอาไปเครียดนะคะ รับไปแต่สิ่งที่ดีๆนะ เก็บแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย